สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำเป็นกล้อง Total Station มือ สอง ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นยี่ห้อ Topcon รุ่น ซี เอส หนึ่งศูนย์หนึ่ง F ค่ะ ค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีกำลังขยายอยู่ที่ สามสิบ เท่าค่ะ สามารถวัดระยะกับปริซึมได้ หนึ่งพัน เมตรนะคะ ในส่วนของหน้าจอนะคะ จะมีหน้าจอแสดงผล สอง หน้าจอค่ะ พร้อมปุ่มควบคุมการทำงาน หน้าจอนะคะสามารถแสดงการอ่านค่ามุมราบและมุมดิ่งได้ค่ะ แสดงการอ่านค่าละเอียดอยู่ที่ ห้า ฟิลิปดา และ สิบ ฟิลิปดาค่ะ ในส่วนนี้เราสามารถตั้งค่าได้ค่ะ ส่วนความเบี่ยงเบนมาตรฐานสำหรับการวัดมุมนะคะ จะอยู่ที่ ห้า ฟิลิปดาค่ะ ค่ะ และตัวนี้นะคะจะมีโปรแกรมคำนวณผลนะคะ สามารถวางหมุดวางผังได้ค่ะ เช็คค่าพิกัด คำนวณหาความสูง แล้วก็คำนวณหาค่าระยะห่างได้ค่ะ และยังสามารถดาวน์โหลดข้อมูลเข้าออกจากคอมพิวเตอร์ได้นะคะ ค่ะสำหรับตัวสินค้านะคะ เรารับประกันให้ หก เดือนค่ะ ฟรี calibrate ให้ หนึ่ง ครั้งใน หก เดือนค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมสินค้าที่ร้านกล้องสำรวจระยองได้ค่ะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ เก้า สี่ ค่ะ หรือจะ add ไลน์เข้ามาขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ แอท ไซน์ อาร์ วาย ไอ เก้าเก้า ค่ะ ค่ะ และสำหรับลูกค้าที่เข้ามาที่หน้าร้านกล้องสำรวจระยองนะคะ สามารถนำรถเข้าไปจอดที่โรงแรมคามิโอแกนได้ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ